เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของ Solo Channel นะครับ
กูว่าสภาพนี้ก็โอ เคแล้วนะ
เกมนี้เราได้เล่นเป็น
ใช่
Riktor อีกแล้วนะครับ EP เท่าไหร่เนี่ย EP ที่ 4 นะครับ เกมนี้เราจะเปลี่ยน ไอ้
เรากลัวก่อนทำไมมันต้องกลัว ริกเตอร์อยู่บน
โอมิอาร์มนะครับ เป็น
มันต้องกลัวสุดๆเลยแหละ
ฟอร์สเคปนะครับผม
ถ้าเลนบนมึงหายกลางก็กลัวแล้ว
ไม่ค่อยได้จับ fighter นานนะลืม item tank ลืม item fighter ไปหมดแล้ว มาดักกลางก่อนนะครับ เผื่อได้บวก แต่เขาอยู่ข้างล่างกันหมดเลย เคลียร์ creep สักทีอ่ะ มาแล้วมาแล้ว งัดเข้าไป ต่อไปครับ กลับขึ้นเลนบน
ขอแก้เลนก่อน แป๊บนึง
ลองงัด creep นะครับ
ให้กลางมาขัดชี
มาหลอดเวล2แล้วด้วย สะบัดออก พยายามดู skill ปาดเขาให้เป็นนะครับ เพราะว่ามาหลอดเนี่ยมีแค่ skill เดียวนะครับ
โอ้ย
ที่ทำ damage กับเราได้หนัก จะมีแค่ skill ปาดเท่านั้นนะครับ กลับบ้านนะ เป็นตัวหนึ่งที่เล่นยากนะครับ เจอมาหลอด แต่เราเอามาไว้ gank กับเลนอื่นนะครับผม
เคลียร์กลางให้หน่อยชาย
จะไม่ค่อยยืนเลนตัวเองนะครับ จะพยายามเคลียร์ creep แล้วก็วิ่ง gank item ชิ้นแรกนะครับ ก็ได้เป็นรองเท้ากันซีซีมาแล้วนะครับ ขึ้นไปกัน creep บนก่อนครับ งัดเข้าไปครับ งัดเข้าไปอีกทีหนึ่งรอกด skill 2กดไม่ทัน โดนปาดก่อนพอดีเลย เคลียร์ creep ไว้ก่อนนะ ใจเย็นๆนะครับ ยิ่งเป็นตัวที่เราแบบ ใส่เต็มที่แล้วกับมาลอดเนี่ยยังไง มันก็ไม่ตายนะครับเราพยายามไปเล่นเลนอื่นดีกว่านะครับ เหมือนเราจะเห็นซิลอยู่ตรงนี้นั่นแหละ กดอันติงัดเข้าไปเลยครับงัดเข้าไปที skill 2ครับ flicker เข้าไป สวยนะครับ ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ช่วยเพื่อนเอา creep ก่อน งัดเข้าไปครับงัด
เครื่องตกนะเออ
มาลอดกระโดดหนี้เลยครับ เราบวกได้นะครับแต่เราต้องเล่นกับเพื่อนนะ ถ้าจะเอามาลอดเนี่ย วิ่งแกงครับ Arctic Off Flicker เข้าไป ซิลเพื่อนจะโดนแล้ว รอดออกมาได้ไงวะ รอซ้อนครับรอซ้อนเผื่อเพื่อนเราโดนนะครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไว้ครับ ซิลนี่เขาแบบ จะเอาให้ได้เลยเอ้าปาดวืด skill 2ครับ โอ้ย3 3 2โอ้4 2เอามาแล้วตีเรามาแล้ว กูควรเข้าไหมเนี่ย รอครับรอครับ รอดัก จะได้สักตัวงัดเข้าไปเอ้างัดวืด
เรน่าข้างหลัง
เล่นตัวนี้ต้องดักพุ่มให้เป็นนะครับแล้วก็ คาดเดาเกมนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาพุ่มนี้ไหม เราควรไปดักไหมนะครับ ริกเตอร์เนี่ยมันจะมี2แนวทางในการเล่นนะครับ แนวทางแรกก็คือยืน offlane สู้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกทางหนึ่งก็คือเคลียร์ creep เลนที่ตัวเองอยู่ก่อนนะครับแล้วก็วิ่ง gank นะครับ อย่างอันเนี้ย ผมเจอมาลอดนะครับผมคิดว่า มันเสียเวลานะที่เราจะไปบวกกับมาลอดเนี่ย ถึงจะจัดการไปแบบ ใส่ skill เต็มที่นะมันก็ไม่ตายให้นะครับ กันป้อมก่อนกันป้อม โอ้ยซิล หิวอะไรขนาดนั้นวะโอ้ยโอ้ย ปัดโอ้
เต็มเลย
โดนซิลไปก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนสลับเลนแล้วนะครับ เราลงมาเล่นเลนล่างต่อ ซิลเขาก็เต็มที่เกิน เราช่วยกลางครับ นึกว่าเขาจะย่องมา เป็นตัวแล้ว กลางตีงัดเข้าไป มันไม่งัดว่ามันเปลี่ยนด้านไปแล้ว กด skill 2กันครับ ตอนนี้เราก็ได้เกราะไฟมาเป็นชิ้นที่2แล้วนะครับ คอยงัดให้เพื่อนครับ ให้เพื่อนเล่นได้ง่ายนะครับ มันทำ CC ได้2จังหวะนะครับผม เราจะเข้าไปเช็คพุ่มก็นะ ฝั่งนู้นก็รอเช็คอยู่ รอเอาเราอยู่นะครับ ใจเย็นๆครับ รอ skill 1ก่อนนะครับ ค่อยเข้ากด ulti เข้าไป งัดว่าวไปแล้วครับ เพื่อนเราก็ใส่เต็มที่เลย อยู่คอยแชร์ damage ก่อนนะครับ โอ้ยมีแต่ตัวจะตายทั้งนั้นเลย
อืม ulti กูไม่มีด้วยไงกูเข้าไป ulti เปิดไฟด้วยเมื่อกี้นะ
จะดักได้ไหมเนี่ย ซิลมาซิลมา งัด
สวย
ถ้าเมื่อกี้งัดไม่โดนนะ เสร็จซิลแล้ว เก็บคลิปไปก่อนครับ เมื่อกี้ถ้างัดไม่โดนนะ โดนซิลเต็มๆ โอ้ยซิลกดเกิดมาวะ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว จะกลับดีไหมเนี่ย หรือคอยช่วยเพื่อนก่อน คอยช่วยก่อนก็ได้นะ เผื่อเพื่อนโดนนะ นั่นไงซิล ulti เข้าไปครับ ปาดเข้าไป ซิล ulti รอ skill 1ครับ จะได้งัด สวย แต่เหมือนเราจะ skill 1ไม่ค่อยจะโดนนะครับ จะมี ulti กับ skill 2ซะมากกว่าที่เป็นประโยชน์นะ รอเปลี่ยนท่านะครับ งัดเข้าไป งัดเข้าไป โอ้ย นิดเดียวเอง ช็อกหนีไปซะแล้ว โดนไหม ไม่โดน รอดักต่อนะครับ พยายามอย่าเปิดเผยตัวให้คนอื่นเขาเห็นนะ ulti งัดเข้าไป สวย ได้มาตัวหนึ่งครับ ปาดเข้าไป แชร์ครับ แชร์ damage ซิล ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ เพื่อนเรานี่ บวกอย่างเดียวเลย เคลียร์ creep ก่อนครับ ให้ creep เราชนป้อมฝั่งตรงข้ามได้ไวขึ้นนะครับ
มา
ตัดป่าก่อน ให้เพื่อนไปนะครับ
เรือหน้าเดินมา <laughs>
ลิเลียนา ลิเลียนา เช็คเช็ค เปิด dark เลยครับนะ
ฟิวฟิวฟิว
โอ้ซิล skill หนึ่งปาใช่ไหมเฮ้ย
ฟิวเกือบตาย
เออ ได้ฟอร์เกมมาแล้วนะครับ
สวยสวย
รอ skill หนึ่งก่อนนะครับ จะได้ไหมจะได้ไหมจังหวะนี้แหละ งัดเข้าไป สวย เออ
สวย
ได้มา ฝั่งเราได้มา2หรือ3ตัว3ตัวมั้ง นะครับช็อตเมื่อกี้นะครับ ช็อตพลิกเลย โอ้นิดเดียวเองเพื่อน
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาป้อมเอาป้อม
ป้อมก่อนเลยครับเน้นป้อมก่อนเลย จะเอ็นได้ไหมเนี่ย
ต้องบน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 ก่อน
ไล่ครับ ไล่ฝั่งตรงข้ามก่อน เกือบตายนะครับผม โอ้ย เฉียดไปนิดเดียว ช่วยเพื่อนครับ อึดใจไว้นิดนึง เออ มา มันต้องจบแล้วแหละ ลาวิว ลาวิว ได้มาอีกตัวนะครับ ป้อมสิเพื่อน ป้อม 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 เพื่อน ป้อม ป้อม จะตายแล้ว สวย
สวยงาม
โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่น Riktor EP ที่ 4 นะ ก็เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ บางเกมนะครับผม
ทำไมวะเล่นทุกตัว
ได้ที่ 2 มานะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในแรงคอน 42 ดาวแล้วนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย